เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเน่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมเอาละครับผมสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ KINGNONKD นั่นเองนะครับเด็กๆโอ้โหบอกเลยว่าพี่เดี๋ยวเพิ่งตื่นนะครับผมก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยละกันเนาะโอเคนะครับผมก็ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับคือว่าอะไรรู้ไหมนะครับผมคนดูจำได้ไหมว่าผมอัปเดตอ่า spoil อัปเดตไปก็คือมันจะมีกรงเล็บมังกรมานี่นะครับผมนะเด็กๆก็ยังไม่รู้นะว่ากรงเล็บมังกรมันซื้อที่ไหนอะพี่อะไรประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาแจกโค้ดนะครับผมพร้อมกับบอกจุดซื้อกรงเล็บมังกรและเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ and กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนี่นะครับผมนะโอเคนะครับใครพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่า let's go ไปดูกันเลยครับผมเอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนผลก่อนดีกว่านะครับผมอ่าซึ่งผมไม่อยากใช้ไดโนเสาร์ว่ะอืมผมอยากได้ phoenix ปะ phoenix เออไม่มีตังค์ซื้อ เอาผลอะไรไปดีที่มันเคลื่อนย้ายโอเคเอาผลได้ดีกว่านะฮะเออน่าจะได้นะผลได้นะครับเฮ้ยแป๊บหนึ่ง skill อะไรวะคือผมจำ skill ไม่ได้คนดูแป๊บหนึ่งเอ้าเดี๋ยว skill ไหนวะหรือว่าเกมมันไม่มีวะเอ้ากูว่ากูว่ากูกูจำผิดเกมนะคนดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยไอ้บ้าโอเคไหนขออีกผลหนึ่งดิเอาผลอะไรดีมังกรผมไม่ได้ซื้อว่ะแบบบินได้อะแสงไหมแสงยังไม่ได้ซื้ออีกเหรอผลอะไรบินได้บ้างวะแป๊บหนึ่งนะเออเดี๋ยวผมต้องทำคลิปแล้วผลอะไรบินได้บ้างนะครับผมโอเคงั้นผมขออนุญาตเดินทางไปแบบเฉยๆดีกว่าเนาะด้วยผลสโนว์เลยดีกว่านะครับว่าไปว่าไปดีกว่านะครับโอเคมาก็อยู่เลยนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในโลกใหม่นี่นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เด็กๆนะครับผมทำการวาร์ปเลยนะครับผมมาตรงซ้ายนะโอเคคือผมเนี่ยอยากได้กรงเล็บมังกรมากซึ่งผมก็เพิ่งไปฟาร์มตังค์นั่นแหละนะครับผมก็ต้องมีตังค์ด้วยนะครับอ่าประมาณหนึ่งล้านสองแสนกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมนี่มาทางซ้ายนะครับผมหลังจากนั้นก็ขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมทำการขึ้นไปให้ดูนะโอเคถึงยังยังบ่ถึงอีกแล้วนี่ไงนะครับผมเจอละจะเป็นตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมที่ใช้กรงเล็บมังกรหรือว่า Dragon Claw นี่เองนะครับผมนะคนดูเดี๋ยวเราทำการซื้อดีกว่านะฮะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคนี่เลยนะครับ ผมซื้อได้ปะโอเคซื้อได้พอดีนะครับผมนี่เลยจะเป็นกรงเล็บมังกรนะครับผมนี่ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมจะทำการมาบอกด้วยนะครับผมก็คือ อ่าคนดูได้จะงงๆใช่ไหมว่าพี่ครับมาโลกใหม่ทำไมมันแปลกๆอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวผมแนะนำนะครับ ให้ฟาร์ม อ่าโลกเก่าจะจนตันเลยก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องมาโลกใหม่ก็ได้นะครับอันนี้คือพี่แนะนำเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการมารีวิวแล้วก็มาแจกโค้ดกันก่อนดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดก่อนเนาะก็คือเป็นโค้ดนะครับผมเรื่องของ restat แล้วก็จะเป็นของ gem ด้วยหรือบันนี่มันนี่นะครับผมหรือว่าอาเบลีนั่นเองนะครับผมนะคนโดโอเคนะครับผมโค้ดแรกเนี่ยก็คือเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมก็เขียนตามพี่ไปได้เลยนะครับผม คือผมไม่รู้ว่าผมได้หรือเปล่านะอันนี้คือโค้ด restat นี่เองนะครับ นี่เรียบร้อยรีไหมไม่ไม่น่ารีนะ น่าใช้ไปแล้วนะครับผมของผมนะอืม โอเคนะครับผมต่อไปเลยคือโค้ดนี่นะครับ โอเค ตัว M ใหญ่นะครับผมอ่าเป็นโค้ดแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็คือเด็กๆเนี่ยสามารถใส่ได้เลยนะคนดูเออคือแบบใครอยากได้โค้ดไปก็ใส่ได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยตังขึ้นแล้วนะครับผมอันนี้โค้ดตังหนึ่งแสนเบลีนั่นเองโอเคอันนี้โค้ดตังเหมือนกันนะครับผมก็ นี่นะครับผมอันนี้โค้ดตังเหมือนกันเนาะอืม ผมใส่ไปละนะครับ โอเคต่อไปนะครับอันนี้คือเป็น gem อันนี้เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นโค้ดใหม่นี่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี่เองนะครับผมเพื่อที่จะไปสุ่มผลกันได้นะครับโค้ด gem นะครับผมนี่เลยนะครับโอเคแล้วมันมีที่สุ่มด้วยนะเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มให้ทุกคนเนี่ยได้ดูเลยดีกว่านะครับว่ามันมีที่สุ่มสีด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มโชว์ในวันนี้เลยเนาะเพราะว่าผมมีอ่า อ่าไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มโชว์เลยดีกว่าหนึ่งอันนะหนึ่ง gem ก็พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอา gem ไปทำคลิปอยู่นะครับโอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับอันนี้คือผมใส่โค้ดหมดละเดี๋ยวโค้ดทั้งหมดนี้นะครับผมยังไงก็เด็กๆสามารถเอาใส่ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะเอาใส่ไว้ให้นั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเรามาอ่าเปลี่ยนผลแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยรีวิวนะคลิปนี้เนี่ยผมจะลองมาสุ่มด้วยนะครับเอาไงผมจะไม่ค่อยทำคลิปแบบตรงๆตัวไปเลยนะครับผมจะทำให้แบบมันมีเยอะกว่านั้นนี่นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมีน้อยเดี๋ยวคนดูมันจะเบื่อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะหาก่อนดีกว่าที่ อาสุ่มนั่นเองนะครับผมมันจะมีทั้งโลกเก่าและโลกใหม่ด้วยนะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยนะครับผมนี่เลยนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมโลกใหม่เนี่ยผมเห็นแค่ตรงนี้นะแล้วก็โลกเก่านะครับผมจะอยู่ตรงที่สุ่มผลแล้วก็อยู่ข้างบนนั่นเองนะครับผมหรือว่าอยู่บนต้นไม้เนาะเดี๋ยวลองสุ่มดูนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมเป็นสีอะไรสีม่วงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองแปลงร่างดู อ่านี่นะครับผมเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนสีแล้วนะครับผมนี่ อ่าโอเคนะครับผม ก็ถือว่าดีมากๆนะครับมาคนดูครับเดี๋ยวผมทำการมารีวิว Dragon Claw กันดีกว่านะครับผมซึ่ง Dragon Claw ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันดีนะครับผมนะ ดีมั้งนะครับ <laughs> ต้องบอกว่ามั้งก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองดู skill Z ดีกว่านะครับ โอเคแบบนี้นะครับเหมือนที่ spoil เลยนั่นเองนะครับผมที่เราไปดู spoil เนาะ นี่นะครับบึ้มแบบนี้นะครับผมจะเป็นไฟแล้วก็ skill X ครับผม โอ้โห skill X นี่คือแบบทุบพื้นนะครับผมอ่า skill C ล่ะฟุบนี่นะนี่คือหมัดรัวนะครับผมแล้วก็ skill V บุ้มอืม โคตรเท่นะครับผม Dragon Claw นะครับ อันนี้ก็คือ skill Dragon Claw นี่นะครับผมนะเป็นเหมาะกับการ พี วี พี โดยเฉพาะนั่นเองนะครับผมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมในวันนี้เนาะ อือมาดิครับโอเค อันนี้เนี่ยผมรู้แล้วเนี่ยนะครับผมจะเป็น damage คูณสองเนาะ ที่เมื่อกี้เนี่ยนะครับผมที่ขึ้นมามันจะล็อก skill ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็น damage คูณสองนั่นเองโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และกด subscribe ผมด้วยกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวมีอะไรอยากจะดูนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาได้นี่เองนะครับผมบอกผมได้เนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขออนุญาตไปก่อนดีกว่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ ผมไม่รู้จะลงคลิปต่อหรือเปล่านะครับผมแต่ก็คลิปวันนี้นะครับเราลงตอนเช้าเลยดีกว่านะครับผมและเดี๋ยวตอนบ่ายผมจะลงโปรโมทนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันได้นี่นะครับผมโอเคงั้นผมไปก่อนนะคนดูครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจริงนี่นะครับบ๊ายบายครับ see you ครับผม
No, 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 no. Yeah, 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 yeah. Uh, no, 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 no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place. Stumble on me, I know you're gonna ask me where I've been. Girl, I've been trying to love you back, but I don't have time. I don't even text, always on the road. I don't even rest, she's staring at me, busy looking obsessed. I don't ever look back, I don't even care. Make my money, I wanna invest. She's so surprised and I never had sex. Yes and now, pass my test. Even if I don't, I will.